คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
เปลี่ยนความคิด
เปลี่ยนความเชื่อ
เปลี่ยนกระแส เปลี่ยนนิสัย
เปลี่ยนพฤติกรรม
คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
สร้างศรัทธา
สร้างแรงบันดาลใจ
สร้างวัฒนธรรมใหม่
สร้างพฤติกรรมใหม่
สร้างปาฏิหาริย์
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
คนหนึ่งคน
ทำได้มากกว่าคอยวิจารณ์
คนหนึ่งคน
เลิกท้อแท้และท้อถอยได้
คนหนึ่งคนเริ่มฟังด้วยสติได้
คนหนึ่งคนคิดด้วยสติ
ทำทุกอย่างด้วยสติ
คนหนึ่งคน
รวมพลังกับคนอื่นได้
คนหนึ่งคนจะพลิกอะไรได้
พลิกประวัติศาสตร์
พลิกสิ่งที่ผิดพลาด
พลิกความแตกแยก
พลิกความเชื่อผิด
พลิกลบให้เป็นบวก
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ
เราเริ่มต้นที่ตัวเองได้ ต้องปฏิวัติตัวเองก่อน เริ่มแก้ไขที่ตัวเองได้
เปลี่ยนที่วิธีคิดของตัวเราเองก่อน
เริ่มต้นที่ตัวเราสำคัญที่สุดครับ
เราต้องรู้จักรักคนอื่นก่อน
ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะค่ะ เราทำด้วยใจอะ
เอาผลประโยชน์ของส่วนร่วมมาเป็นที่ตั้ง
ช่วยคนแก่ข้ามถนนค่ะ
เปิดประตูบ้านมาส่งรอยยิ้มครับ เริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย
ต้องไม่เอาตัวเองไปตัดสินคนอื่น
เริ่มต้นจากการรับฟังกันมากขึ้น
อย่าไปท้อถอยกับปัญหาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ไม่งอมืองอเท้าสุจริตสู้ชีวิต
เราต้องเริ่มที่ตัวเรา
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือ การเปิดใจรับฟังผู้อื่น
เปลี่ยนความเชื่อ ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือบอกคนข้างๆเรา เราก็พลาด
เริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนมีสติก่อนนะครับ
เปลี่ยนพฤติกรรมอย่าคิดว่าเราเอาตัวรอดคนเดียวพอแล้ว
คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
กำลังใจให้กับคนรอบข้างเลยค่ะเขาก็จะมีกำลังใจเรามีกำลังใจเดินต่อไปพร้อมๆกันค่ะ
ผมเป็นครูสอนว่ายน้ำครับผมก็เอาสิ่งที่ผมมีนะครับไปช่วยเด็กหูหนวกไปช่วยเด็กพิการ
เราไม่สามารถทำให้คนเห็นภายในพริบตาแต่ว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีได้
มีสำนึกใหม่มีจินตนาการใหม่มีการปลดปล่อยความสามารถของเราออกมาช่วยกัน
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ทำได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครและทำให้สังคมมันดีคือเปิดประตูบ้านมาส่งรอยยิ้มครับ
ถ้าทุกคนคิดว่าวันละหนึ่งอย่างหนึ่งวันจะมีคนทำความดี60 ล้านอย่างขึ้นรถเมล์หนึ่งคันอาจจะมีคนลุกให้ทุกคนนั่งเกือบทุกเที่ยวที่เราขึ้นก็ได้
คุณเองก็รู้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำหรือยังนั่นเองนั่นคือคิดดีทำดี เริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย
เปลี่ยนที่วิธีคิดของตัวเราเองก่อน
เริ่มแก้ไขที่ตัวเองได้
เริ่มต้นที่ตัวเองนี่แหละค่ะ
เราเริ่มต้นที่ตัวเองได้ คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะพลิกอะไรได้
เวลาไปชี้นิ้วเนี่ยโทษคนอื่นนะลองสังเกตดูสิ ความจริงนี่แค่มีแต่นิ้วชี้ที่ชี้นิ้วเดียวที่เราไปชี้ที่คนอื่น ความจริงอีก3 นิ้วมันชี้ไปที่ไหนครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือตนเองเป็นหลัก วิธีการก็คือ เราเนี่ยความจริงผิด3 เท่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มที่ตนเองนี่ก็คือให้มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง
ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
มาช่วยกันคิด ว่าเราจะทำยังไงจึงจะให้บ้านนี้เมืองนี้มันดีสังคมนี้มันดี ไอ้นี่ก็เป็นเป้าหมายของประชาธิปไตย ทีนี้เราจะต้องปฏิรูปโครงสร้างอันนี้เพื่อเราจะได้มีสำนึกใหม่มีจินตนาการใหม่มีการปลดปล่อยความสามารถของเราออกมาช่วยกัน
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
เมื่อก่อนเนี่ยจะคิดแค่ว่าตัวเองอยู่ยังไงไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นไม่ให้เดือดร้อนสังคมเอาตัวเองรอดได้ก็โอเคแล้วแต่ณวันนี้มันคิดไปถึงขนาดว่า เราทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้างด้วยแล้วตัวเราเองไม่เดือดร้อนสังคมแล้วก็อะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยคนที่ลำบากมากๆเนี่ยยังมีอยู่จริงแล้วก็ เราไม่สามารถอยู่รอดได้ถ้าสังคมไม่อยู่รอดค่ะ
ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
ผมเป็นครูสอนว่ายน้ำครับ สิ่งที่ผมทำได้สิ่งเดียวก็คือสอนว่ายน้ำแล้วผมก็ถนัดการเป็นครูสอนว่ายน้ำผมก็เอาสิ่งที่ผมมีนะครับไปช่วยเด็กหูหนวกไปช่วยเด็กพิการไปช่วยเด็กที่เขาไม่มีโอกาสถ้าวันนี้คุณเป็นโปรแกรมเมอร์คุณก็เอาโปรแกรมเมอร์อาชีพของคุณเนี่ยไปสร้างอะไรบางอย่างเพื่อช่วยสังคมถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นตำรวจคุณก็เอาอาชีพของคุณไปทำประโยชน์อื่นให้สังคมวันนี้สิ่งที่คุณสร้างได้สร้างจากตัวคุณเองนั่นแหละครับ
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
นิ่ง มองให้เห็นในสิ่งที่เราบกพร่องกับคนอื่น บางครั้งบางตอนเรารู้สึกเราเป็นคนดีเราอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ก็ได้ ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือบอกคนข้างๆเราเราก็พลาด
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
มันถูกกับผิดเนี่ยก็แล้วแต่คนมองแต่ว่า สติฮะคือผิดถูกแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบด้วยการทะเลาะกันนะผิดถูกมันจบด้วยการถกเถียงทางความคิดลดทิฏฐิตัวเองลงมา อย่าคิดว่าอย่ายึดมั่นในทิฏฐิว่าเราคิดถูกเกินไปต้องฟังเสียงรอบข้างฮะต้องคิดเป็นด้วยคนหนึ่งคนเริ่มฟังด้วยสติได้
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
เมื่อก่อนนี้เราไปที่ไหนตอนไหน เราจะมีโอ่งตั้งหน้าบ้าน ถ้าคุณอยากเอาโอ่งมาตั้งหน้าบ้าน หรือเอา cooler น้ำเย็นมาตั้งหน้าบ้าน แล้วติดป้ายไว้ให้คนมากินได้ คุณทำเลย และสังคมมีความสุข เพราะอย่างน้อยคนที่นั่งรถผ่านเขาไม่เดินเข้ามากินน้ำคุณแล้วคุณแต่เขาอมยิ้ม แล้วเขามีความสุขว่ามีคนมีน้ำใจในสังคมเหมือนกัน คือลงมือทำทันทีโดยไม่ต้องลังเล
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
ประเทศไทยนี่มันเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งถ้า ทุกคนมองว่าเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มันเหี่ยวแห้งมันจะตายแล้วแล้วเราก็ถอดอกถอดใจไปหมดแล้วที่จะไม่เริ่มต้นใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันวันหนึ่งมันต้องตายแน่ๆนะครับแต่ถ้าเราเชื่อมีความหวังว่าต้นไม้ที่มันกำลังเหี่ยวเฉาเนี่ยมันจะโตได้ถ้าเราหมั่นเอาใจใส่หมั่นรดน้ำหมั่นพรวนดินหมั่นใส่ปุ๋ยผมก็เชื่อว่ามันจะต้องกลับมางอกงามใหม่ได้นะครับ
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้ฮะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
เราท่านเคยได้ยินกันมาโดยตลอด นะครับเพียงแต่ว่า คุณทำหรือยังคือ อโหสิเลี้ยงมันในสมองให้โตขึ้นแค่นี้นั่นเอง
ปลุกพลังบวกในตัวคุณเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน